ยิงจนมันนิ่ง นิ่งเสมือนโดนนูใหญ่ สวัสดีครับ ผมสตาร์จาก SC Forlife วันนี้เราจะพามาดูการทำ hitlock กันนะครับ hitlock เนี่ยเป็นอะไรที่คนที่รู้ก็คือรู้นะ ส่วนคนที่ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เอาละกัน คาดว่าหลายคนที่คว้าธนูขึ้นมาแล้วยิง auto เอานะครับ น่าจะเจอประสบการณ์ hitlock มาบ้างแล้วนะครับ ก็คือการยิงแล้ว monster หรือบอสเนี่ยมันไม่ขยับนะครับ เราไม่ได้พูดถึงนูใยนะ ถ้าพูดถึงนูใยนี่คือมันล็อกด้วย fiber lock ไง แต่ถ้าหากว่าเป็นการ hitlock เนี่ยคือการ auto attack ทั่วไปแล้วบอสไม่ขยับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวธนูผม ซึ่งปกติก็ไม่ได้เป็นสายยิง auto นะ แต่เป็นการทดสอบครับ สังเกตไหมนี่ครับ พอเรายิงธรรมดาเนี่ย ตัว monster จะเดินเข้าหาเราถูกไหมสาเหตุก็คือตัว movement speed ของ monster เนี่ยมันสูง มัน AG up นะตะกี้ มันก็เลยเดินเข้ามาหาเราได้นะครับ ทั้งที่เรายิง 193 พอเราแก้ AG decrease ด้วยการกินลูกอมเข้าไปนะครับ เราก็จะเป็น 193 เหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะทำการ hit lock monster นะครับ โดยการนี่ยิงมันเป็นเส้นทะแยงแบบนี้ครับ นี่ลากมันมาทางนี้ พอได้ทะแยงปุ๊บจดจับยิงเลยครับ นี่แบบนี้ สังเกตไหมมัน AG up ใช่ไหม แต่มันก็ไม่เดินเข้ามานะครับ นี่แหละครับ อาการที่มันเดินไม่ได้แบบนี้แหละครับ คือการ hitlock คือเวลา monster มันเจ็บเนี่ย มันจะแสดงอาการบาดเจ็บให้เราเห็นใช่ไหมเป็น sprite ของมันขยับอะครับ พอมันโดนเรื่อยๆเนี่ย มันก็ต้องแสดงอาการบาดเจ็บเรื่อยๆ มันก็จะไม่เดินเข้าหาเรานะครับ โอเค นี่เป็นตัวอย่างการ hitlock นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ว่าต้องทำยังไง เป๊ะๆเลยนะ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งวิธีการ hitlock จริงๆแล้วเนี่ย ให้เรายืนเป็นรูปตัว L นะครับกับ monster แบบนี้นะครับ พอ monster ออกมาปุ๊บ เราก็กะตัวเราให้เป็นตัว L นะครับ ซึ่ง L เนี่ยอย่าลืมนะว่าเราต้องห่างกับมอนนะครับ ต้องเป็นตัว L นะ จะเป็นแบบมุมฉากไม่ได้นะครับ เห็นไหมพอเราเริ่มยิงมอนปุ๊บ มันจะเริ่มขยับไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะยิงมอนอย่างเงี้ยแช่ไปได้เลยครับจนกว่ามันจะตายเลย ซึ่งถ้าหากว่าใครยิงแรงกว่านี้ก็น่าจะฆ่ามอนได้เร็วกว่าผมนะพอดีว่าผมไม่ใช่สายยิงไง ของผมเป็นสาย skill นะครับ มันก็เลยจะตายช้า เพราะฉะนั้นคนอื่นก็น่าจะยิงตายเร็วกว่าผมนะครับ โอเค สรุปก็คือวิธีการยิงที่ถูกต้องเนี่ย เราจะต้องยืนจากมอนเป็นรูปตัว L นะครับ ระยะใกล้ไกลอะไรไม่สำคัญเท่าไหร่นะสำคัญคือจะต้องให้อยู่ในทรงตัว L ไว้นะครับ ถ้ามันจะไปอยู่ในถึงขั้นทะแยงมุม มันจะไม่ได้ผลนะครับ การ hitlock เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่มุมซ้ายมุมขวามุมบนมุมล่างนะ ขอแค่มันทะแยงมุมก็ได้แหละครับ แบบนี้นะ เห็นไหมพอมันเข้าล็อกตัว L ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้การ hitlock เนี่ยครับ เราต้องมั่นใจนะว่าฮิตของเราเนี่ยยิงโดนนะครับ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิงไม่โดน sprite ของมอนจะไม่บาดเจ็บนะ แล้วมันจะเดินต่อครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่สายธนูด้วยซ้ำนะครับ แค่คว้าธนูมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าถ้าหากว่าเรามีปัญหาเรื่องบอสตัวไหน เราสามารถที่จะ hitlock แล้วก็แก้ปัญหานั้นได้นะครับ โดยการคว้าธนูมาใช้นี่แหละ อันนี้แก้ไขนิดนึงนะครับตะกี้เผลอกดเดิน เห็นไหมพอเข้าตัว L ปุ๊บล็อกอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวาก็ตามนะครับ แล้วก็ยืนยิงจนกว่าบอสมันจะเบื่อหน้าเรานะครับ แบบนี้เผลอกดเดินอีกแล้วสักครู่นะ นี่ครับ ลากไปลากไปจนกว่าเราจะหามุมที่เป็นตัว L ได้นะ เฮ้ยพิษพิษพิษเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลากให้มันเข้าตัว L กันนะครับพอมันตีปุ๊บ ยิงครับ เห็นไหม L นี่หางสั้นนิดเดียวเองนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับมันทะแยงก็พอแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงที่มันใกล้ตายแล้วกันเพราะว่าน่าจะอีกนานนะครับกว่าผมจะยิงตายเนี่ย ก็ข้ามไม่เยอะครับข้ามไปประมาณสัก8 นาทีกว่า ตัวบอสก็ใกล้ตายแล้วครับสาเหตุที่มันช้าในส่วนหนึ่งเพราะว่ามันแช่พิษด้วยแหละนะ เรา hitlock ไงครับเราก็เลยไม่ได้คิดว่าจะขยับมันออกมานะปล่อยให้มันทำอะไรของมันไปนะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการยิงบอสซึ่งแน่นอนครับไม่จำเป็นต้องมีนูใยเพราะเราไม่ใช่ ranger อยู่แล้วเราใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ranger ไม่ต้องใช้นูใยนะครับสามารถยิงแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น hitlock นี่ใครทำก็ได้นะครับและนั่นก็คือวิธีการ hitlock ที่ถูกต้องนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะ support channel นี้นะครับอย่าลืมกดจอยสมัครเข้ามาเป็นสมาคมช่างทาสีนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ